สวัสดีค่ะ สาวผู้ไทยสะใภ้อเมริกาค่ะ วันนี้จะพามากินแกงเห็ดเผาะ อันนี้ 1 กิโล 440 บาทพร้อมส่ง สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งค่ะ จักแพงมีแพงแต่ว่าเยอะกินก็เลยสั่งซื้อจากออนไลน์จากอินเทอร์เน็ต มีฮูว่าแซ่บมีแซ่บเดี๋ยวมื้อนี้จะพามาแกงค่ะ นี่ค่ะ เตรียมมาแล้วค่ะเฮาละแกงประมาณ 3 ขีด มีฮอตครึ่งโลแล้วค่ะ แล้วก็มะขามเปียกแทนใบผักติ้ว แล้วก็พริกตำใส่ข้าวเบือ อันนี้เป็นคนมักกินข้าวเบือนะคะ ก็เลยซื้อข้าวเบือ แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ ไปเบิ่งวิธีการแกงค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ อันไม่ต้องเสิร์ฟน้ำหลายนะคะ เอานิดนึง แล้วก็เสิร์ฟเกลือหน่อยนึงค่ะ นิดนึงก็พอ อันนี้ข้าวเบือตำเสิร์ฟมาคิดนะคะ ใครจะไม่ใส่ข้าวเบือก็ได้ค่ะ ใส่พริกเฉยๆก็ได้ แต่อันนี้เป็นคนชอบ มันจะเอ็ดคือน้ำมันโหน่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสิร์ฟปลาแดกค่ะ อันนี้ตามความชอบนะคะ ปลาแดก 1 ทัพพีค่ะ น้ำนี่ไม่ต้องเสิร์ฟหลายนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแซ่บ ใส่มะขามเปียกค่ะ แทนผักติ้ว นี่ฟ้าเสิร์ฟหลายแล้วมันจะส้ม ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดนี่เขาต้มสุก นึ่งสุกแล้วค่ะ แล้วก็แช่เสิร์ฟน้ำเกลือมา แกงง่ายๆ เพราะว่าอาหารอีสานมีเครื่องปรุงไม่เยอะเหมือนอาหารไทย โอ้ ไม่เป็นไร ทาให้มันน้ำเห็ดออกมาก่อนค่ะ ทาให้น้ำเห็ดออก เห็ดสุกแล้วค่ะ เสิร์ฟผงชูรสหน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดนึง หรือว่าเพื่อมักหลายก็ซื้อหลายนะคะ ชิมรสค่ะ มักมันเลยกะใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ จะแซ่บแล้วล่ะ แกงง่ายๆ ค่ะ แล้วก็เร็วสะดวก เพื่อที่ไปหาเห็ดเผาะแล้วแบบว่า มันหาซื้อยากนะคะ สั่งทางออนไลน์ก็สะดวก เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวไม่ถึง 5 นาที ไปกินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดเผาะ แกงง่ายๆ 5 นาที ประมาณ 5 นาทีค่ะ แซ่บ แซ่บคือกัน สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเวลาไปตลาด หรือว่าแถวนี้มันหากินยากเนาะค่ะ เฮาก็สั่งออนไลน์ก็สะดวกดีเหมือนกัน แซ่บค่ะ เดี๋ยวลองกินเบิ่ง อ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหน่วยใหญ่ก็มันแก่อยู่ หน่วยใหญ่ออกแก่นิดนึง แต่ก็แซ่บ เจ็บแข้วค่ะ ยำก็ยำยาก อร่อยเหมือนกัน แซ่บคือกันค่ะ ถ้าเฮาไม่มีผักติ้วอะค่ะ เฮาก็เอาเส่อมะขามเปียกก็ได้ค่ะ เพราะว่าผักติ้วมันก็หายาก เพราะว่าไม่ได้ไปตลาด แต่เห็ดเผาะสั่งออนไลน์แซ่บค่ะ คอนเฟิร์มว่าอร่อย แซ่บอีหลี คือกันกับเฮากินเห็ดสดเลย ก็ถือว่าถูกนะคะ 440 รวมค่าส่ง ประมาณ 3 มื้อค่ะ สั่งไป หอม เพจทางคนภาคเหนือ แซ่บค่ะ แซ่บมาก โอ้ยแซ่บอีหลี คอนเฟิร์ม อ่อนพร้อม อร่อยค่ะ แบบนี้มันแก่อยู่แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแก่หลาย แซ่บ เดี๋ยวมื้อหน้าแกงเสื้อ แกงใหม่เลยค่ะ ถ้าเสิร์ฟข้าวเบื่อน้ำมันละเข้มข้น น้ำมันเลยมีเอ็ดกระลาย น้ำมันละแบบว่าเข้มข้น เบิ่งคือมันแก่แต่ว่ามันอ่อนนะคะ เวลากินเข้าไปแล้วเนาะ มันมีหยาบ แซ่บค่ะ ถ้ามีเจ็บแคแซ่บกว่านี้ <laughs> ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แซ่บอีกแล้ว ส่วนมากเราเป็นคนชอบกินอาหารบ้านๆนะคะ ไม่ค่อยกินอาหารไทย ชอบกินแบบนี้แหละ แกงหน่อไม้ แกงเห็ดมันนะคะ หากินแต่อาหารแบบนี้ แซ่บ ไม่ได้มาพ้อโดนค่ะ เพราะว่าทำงานบ่มีเวลาเลย เมื่อยพร้อม เมื่อย เมื่อย เฮ็ดงานก็ได้ ขี้คร้านอยู่ได้เฮ็ดงาน แต่ให้ได้เงินเขา แซ่บค่ะ มัชรูม เห็ดเผาะ เห็นแต่คนกินอ่าง <laughs> วันนี้เรามากินอ่างได้ไหมเนี่ย แซ่บเลยค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ ขอบคุณค่ะ